สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม พามาดูหน้างานของเราวันนี้นะครับความคืบหน้านะครับ เราขอเอารถไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเกะกะเขา โอเคพามาดูหน้างานนะครับ หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้อัปเดตหน้างานให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม แต่วันนี้จะพามาชม หน้างานของเรา สำหรับนี้นะครับบ่อของเรา ก็มีน้ำซึมออกแล้วนะครับผม สำหรับธนาคารน้ำของเรานะครับหลังจากที่เราขุดเสร็จเมื่อวานนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ลูกพี่ใหญ่นะครับเสี่ยเษม ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวหน้าจวน เอกได้ทำการโกยดินไว้ให้แก ดันนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บงานนะครับไล่เก็บงานกันแล้วครับ มาดูซามูไรพ่อลูกอ่อนนะครับ <laughs> พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน <laughs> ซามูไรพ่อลูกอ่อน <laughs> ไล่เก็บงานครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ไล่เก็บงานไล่เคลียร์พื้นที่นะครับผม โอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูธนาคารน้ำฝั่งนู้นบ้างนะครับจะมีน้ำออกหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราขุดเมื่อวาน หัวหน้าหัวหน้า เออหัวหน้าเลย ได้ ดูหัวหน้า สักหน่อย หัวหน้าจอมดันดินครับ ไม่ใช่มาดัน มาดันโด่ง อันนี้ดันดิน โอเค โอ้นี่ครับส่วนฝั่งนี้นะ พี่น้องนะ นี่ น้ำก็ออกมากแล้วนะครับ แล้วก็ซึม เห็นบ่นอ ก็มีน้ำซึมออกมาแล้วนะครับผม สำหรับธนาคารน้ำของเรา ฝั่งนี้ลูกพี่ใหญ่ก็ไล่เก็บงานแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ไล่เก็บมาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รถไถก็ ไล่ดินมานะครับผม เพื่อที่จะปรับระดับ เอาใส่ดินโอ้ไถ โอเคนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะครับผม เราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูตอน งานเสร็จสับเรียบร้อยอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ